เพื่อประเทศไทยดำรง พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพา
พี่น้องพุทธศาสนิกชนชาวไทยที่รัก วันที่ 8 กรกฎาคม 2560 ถือเป็นวันอาสาฬหบูชา ซึ่งเป็นวันที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงปฐมเทศนาเป็นครั้งแรกชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร และเป็นวันที่พระพุทธศาสนาบังเกิดพระรัตนตรัยครบบริบูรณ์เป็นครั้งแรก คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ทำให้พระพุทธศาสนาได้รับการสืบทอดเผยแผ่มาจนถึงปัจจุบัน จากนั้นก็จะเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาอีกหนึ่งวัน คือวันเข้าพรรษา โดยพระภิกษุจะต้องจำพรรษาเป็นระยะเวลา 3 เดือน และเป็นช่วงเวลาที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม สะสมคุณงามความดี ด้วยการทำบุญ ตักบาตร ฟังเทศน์ฟังธรรม รักษาศีล ลดละเลิกอบายมุขเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในโอกาสสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษา ระหว่างวันที่ 3 ถึง 9 กรกฎาคม 2560 นี้ ผมขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน เข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา เพื่อความสุขและความเจริญของตนเอง ครอบครัว สังคม และประเทศชาติสืบไป ขอบคุณครับ
เขาจะอ่อนฝ่าหรือว่าแก่ฝ่าเราก็ต้อง
ในยุคแห่งสังคมออนไลน์ เราสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้ง่ายๆในทุกเรื่องค่ะ และหลายครั้งคลิปที่ยอดเข้าชมพุ่งสูง เป็นคลิปที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม และผู้ที่โลดเล่นอยู่ในคลิปนั้น กลับเป็นเยาวชนไทย นี่ย่อมสะท้อนถึงปัญหาของวัยรุ่นเยาวชนที่รุนแรงซับซ้อนมากขึ้นค่ะ กลายเป็นวิกฤตอีกอย่างที่โหมซัดใส่สังคม ทั้งหมดอาจเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งทางด้านกายภาพ เศรษฐกิจ สังคม จุดศูนย์กลางทางสังคมเปลี่ยนจากศาสนสถานเป็นสถานที่อื่นทำให้เกิดช่องว่างระหว่างศาสนากับเยาวชน ตรงนี้แหละค่ะ อาจเป็นเหตุให้เยาวชน ซึ่งเป็นผู้ที่ใหม่ต่อโลก ขาดรากฐานทางศีลธรรม
สวัสดีค่ะ เดินหน้าประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันอรวรรณเผือกไทยสงฆ์ค่ะ คุณผู้ชมคะประเทศไทยก็เช่นเดียวกับประเทศอื่น ๆ ในโลกนะคะ ที่ล้วนมีปัญหาสังคมเกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชน ดังนั้นเราจำเป็นต้องมีเครื่องมือในการมาปรับเปลี่ยนแก้ไขสังคม ให้เป็นไปด้วยความราบรื่นค่ะ ซึ่งประเทศไทยก็นับว่าโชคดีนะคะ ที่มีสิ่งดีงามอย่างศาสนาที่หลากหลาย อย่างรากแก้วบนผืนแผ่นดินมายาวนาน วันนี้ดิฉันก็เลยพามาดูตัวอย่างของการใช้พระพุทธศาสนาในการมาปรับแก้ปัญหาของสังคมค่ะ เพราะหากเราไม่ตระหนักถึงปัญหาเด็กและเยาวชนในวันนี้นะคะ อนาคตของประเทศไทยอาจน่าเป็นห่วงค่ะ
กรมการศาสนาจึงได้จัดตั้งโครงการส่งเสริมการศึกษาศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ขอความร่วมมือจากวัดต่างๆ ให้จัดพื้นที่การเรียนการสอนศาสนา พร้อมช่วยคิดหลักสูตรเพื่อเยาวชน ให้เข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนค่ะ
จุดเริ่มต้นนั้นก็คือมาจาก น่าจะ20 กว่าปีแล้วล่ะนะ เริ่มแรกนั้นก็คือทางวัดนาคบก โดยการนำของอดีตหลวงพ่อเจ้าวาดพระครูศรีพัฒนคุณ แล้วก็มีหลวงพ่อเจ้าวาดองค์ปัจจุบันก็คือหลวงพ่อพระกิติโสพลวิเทศท่านก็เห็นความสำคัญตรงนี้ ทีนี้การที่จะดึงเด็กเข้าวัดบอกว่ามาฟังเทศนะมา นั่งสมาธินะมาสวดมนต์นะแรงจูงใจมันก็จะน้อย ก็เลยมีกิจกรรมหลายๆอย่างที่จะทำให้เด็กสนใจอย่างเช่น ก็จะมี วิชาด้านศิลปวัฒนธรรมเช่นการวาดภาพการดนตรีการนาฏศิลป์
ค่ะ
ต่างๆอันนี้ก็คือเป็นจุดเสริมแต่ว่าจุดหลักนั้นก็คือต้องการ ดึงเด็กให้มีเรื่องศีลธรรมได้มาสวดมนต์ได้มานั่งสมาธิ อะไรทำนองนี้
ค่ะ แล้วทีเนี้ยค่ะอย่างวัยรุ่นหรือเยาวชนเองค่ะเขาสนใจที่จะมาเข้าวัดศึกษาธรรมะเองหรือว่าเรามีใครไปแบบเหมือนบังคับหรือให้มาหรือยังไงไหมคะพระอาจารย์คะ
แต่ว่าโดยมากน่าจะ 90% น่ะมาด้วยสมัครใจ <laughs> มาด้วยสมัครใจ แต่ก็อาจจะมีบ้างที่พ่อแม่ ต้องตะล่อมหรือกล่อมมาหน่อย <laughs> ก็มีบ้าง
ค่ะ
ทีนี้โดยมากธรรมชาติของเด็กก็คือเขาจะมาตามเพื่อน คือถ้าเพื่อนมาก็มา หรือบางทีพอเพื่อนคนหนึ่งมาเกือบทั้งโรงเรียนก็มี
ว่าอย่างพระเองก็มีส่วนสำคัญนะคะว่าคือ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนที่จะสามารถทำให้มาเข้าวัดนั้นๆได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็สำคัญแหละ
ค่ะ
พระก็คือตัวอย่างส่วนหนึ่ง แต่ว่าหลักที่สำคัญเลยที่หลวงพ่อท่านหลวงพ่อเจ้าวาดก็คือพระกิติโสพลวิเทศท่านก็จะพูดเสมอว่าที่สำคัญผู้ปกครองต้องขยัน
ค่ะ
ผู้ปกครองว่าผู้ปกครองต้องขยันก็คือต้องขยันบอก ขยันกระตุ้น ขยันพามาเพราะว่าลำพังแค่เด็กให้เขามาเองคิดเองนะ ความต่อเนื่องก็จะไม่มากเท่าไหร่
คือมันจะอยู่ที่ว่าถ้าผู้ปกครองมีส่วนร่วมนะฮะก็จะมีช่วยได้เพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ยเด็กเขามาสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างน้อยเนี่ยเขาก็ได้เรียนรู้แต่สิ่งที่เราให้ไปเนี่ยคือการสวดมนต์กับนั่งสมาธิไม่ได้เฉพาะวันอาทิตย์เราจะสอนให้เขากลับไปทำที่บ้านเพราะฉะนั้นถ้าพ่อผู้ปกครองมาด้วยแล้วทำกับเขาด้วยเนี่ยก็จะได้อีกเยอะ
นั่งเฝ้าทุกอาทิตย์เลย
ทุกอาทิตย์เลย
เห็นเด็กบางคนที่มันเปลี่ยนจากร้ายมาตอนนี้มาเป็นดีแล้วไหมฮะเห็นบ้างไหมมีบ้างไหม
เห็นหลานเราเนี่ย
อืมครับ
หลานเราเป็นตัวอย่าง
ยังไงบ้าง
ก็อ่อนโยนขึ้น
ครับ
อ่อนโยนขึ้นธรรมดาแล้วก็ไม่ใช่เลย เพราะคนเรามันเลี้ยงหลายคนไม่ได้เราต้องเลี้ยงคนเดียว
ครับ
แล้วก็ทุกอย่างจะต้อง มีคำว่า หน้าที่
ครับ
วัดถือว่าเป็นสิ่งที่สร้าง แรงจูงใจให้เกิดการยึดเหนี่ยวจิตใจด้านจิตใจ เวลาที่คน คิดอะไรไม่ออกมีปัญหาด้านต่างๆ อาจจะมีกระบวนการอื่นๆเครื่องมืออื่นๆที่ช่วยดูแลเขา ให้ผ่านอุปสรรคผ่าน จุดตรงนั้นไปได้ แต่วัดก็เป็นเครื่องมือหนึ่ง ที่จะช่วยให้เขาข้ามพ้นจุดนั้นไปได้ อย่าลืมว่าเด็กเมื่อเติบโตมาแล้วเขาบริสุทธิ์นะ เขาสะอาดนะ แต่อะไรล่ะที่ไปเติมตกแต่งตบแต่งเขานี่ สีพ่นสีอะไรอ่ะให้เขา เราจะสร้างสังคมแบบนั้นให้เขาได้อย่างไร นะฉะนั้นทุกหน่วยงานทุกส่วน ผู้หลักผู้ใหญ่ จนกระถึงสถาบันที่ มีส่วนสำคัญสถาบันครอบครัวจะต้องตกแต่งเขาให้ดี นะเขาสำคัญ เขาเป็นอนาคตของประเทศ ทุกกิจกรรมมีส่วนให้เด็กได้เกิดการเรียนรู้ โดยเฉพาะกิจกรรมด้านจริยศิลป์ จริยธรรมจริยศาสตร์เนี่ย กระบวนการเหล่านี้นี่ การวาดรูปนี่สอนคุณธรรมได้ดีมาก การศิลปะงานศิลปะนี่ก็สอนธรรมะได้ดีมาก เป็นเรื่องที่ดีนะพระอาจารย์มองว่า ไม่จำเป็นจะต้อง มาเรียนเหล่านี้แต่ถ้ามาเรียนแล้วในกระบวนการเรียนรู้ จัดให้เขาได้เข้าถึงคุณค่าข้างใน คุณค่าข้างในของเขาอะ เขาเข้าถึงได้หรือเปล่า ทุกที่ถ้าสามารถที่จะสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นข้างในให้เด็กได้ นั่นแหละมันจะเกิดการตระหนักรู้ในตัวของเขาเอง
สิ่งหนึ่งที่ทำให้หลักสูตรศาสนาวันอาทิตย์เริ่มได้รับความสนใจจากเด็กและเยาวชนต้องการเข้ามาเรียนมากขึ้นคือการนำศิลปะหลักแขนงมาผสมผสานเข้ากับการเรียนวิชาพุทธศาสนาก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศที่ดูเหมือนจะน่าเบื่อสำหรับวัยรุ่นให้เกิดแรงบันดาลใจอยากจะเข้าสู่ธรรมสถานมากขึ้นด้วยค่ะดังเช่นน้องบิ๊กคนนี้ที่ติดใจหลักสูตรนี้มาหลายปี
ครับ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะที่เริ่มเข้ามาค่ะ
ตอนประมาณป.5 ครับ
อ่าฮะ
ประมาณป.5
ป.5 แล้วตอนนี้ อยู่มไหนแล้ว
อยู่ม.6 แล้วครับ
เพื่อนที่มาเรียนด้วยกันคือตอนนี้แยกย้ายเหลือเราคนเดียว
แยกย้ายไปหมดแล้วครับเหลือผมคนเดียวครับ
โหมั่นคงมากเลย
ก็ไม่คิดว่าจะอยู่นานขนาดนี้
<laughs> ตอนนี้เพื่อนชวนไปเรียนพิเศษรู้ไหมว่ามาเรียนพิเศษในวัด
ไม่รู้เลย <laughs> ไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงว่ามาถึงเรียนเป็นยังไงก็
ค่ะ
เข้ามาก็ มาถึงที่เนี่ยประมาณเที่ยงเขา ลองมาดูบรรยากาศแรกๆเห็นเขานั่งสวดมนต์ก็อาจารย์บอกว่าพระอาจารย์บอกว่าก็ไปสวดมนต์กับเขาก่อนสิก็เลยเขาไปสวดมนต์
อือฮึ
เข้าไปแบบ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> แล้วตอนบ่ายมาก็พอสวดมนต์เสร็จเขาก็จะให้เข้ากิจกรรมแล้วก็เริ่มไปดู
อือฮึ
ว่ามีกิจกรรมอะไรที่เราสนใจ ไปครับก็ เข้าไปปุ๊บก็เห็นศิลปะ
อืม
ก็ชอบศิลปะแล้วก็เข้าไปเรียน
แล้วแต่ก่อนเนี่ยที่น้องบิ๊กอยู่บ้านปกติวันหยุดอะทำอะไรบ้าง
นอนอย่างเดียว <laughs> นอนทั้งวันเลย
อือฮะ
ถ้าวันไหนแบบ ไม่นอนก็สายๆก็ออกไปเล่นกับเพื่อนเลยประมาณนี้ครับ
อืม
ครับ
พอได้เข้ามาที่เนี่ยรู้สึกเปลี่ยนไปไหมชีวิตเรา
เปลี่ยนครับเปลี่ยนมากเลย จาก แบบ คนที่แบบ ไม่ค่อยได้ทำอะไรก็เริ่มมี สิ่งที่ต้องทำมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
อย่างเช่น
ก็ตอนนั้นเรียนศิลปะใช่ไหมครับ
อืม
พอเดินออกมาผ่านประตูเนี่ยเลย ก็ได้ยินเสียงเขาตีโปงลางพอเข้ามาก็ จับ ทีชิ้นสองชิ้นไปเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยๆจน สอนได้ก็ เขาก็ให้มาเป็นพี่เลี้ยงครับสอนช่วยสอนประมาณนี้ครับแค่
แต่
เข้ามาที่เนี่ยก็ รู้สึกดี โอเคเลย
คือได้มากกว่าการเรียนได้ความเป็นพี่เป็นน้องเนาะ
น้องครับเป็นครอบครัว เหมือนบ้านหลังหนึ่งเลยก็ได้
ก็พระอาจารย์ก็แบบจะเล่นอย่างเงี้ยค่ะให้ความรู้เยอะ รู้พุทธประวัติเยอะมากขึ้นแล้วก็ เจาะลึกถึงพระพุทธศาสนาค่ะ สามารถเอาคติธรรมอะค่ะมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะมีแบบว่าเหมือนมี อะไรมาเตือนใจตลอดเวลาเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็เกี่ยวกับมารยาทค่ะ แล้วก็คุณธรรมที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้เรา ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูมองว่าถ้าบ้านเราอ่ะไม่มีแบบศาสนา มาช่วยขัดเกลามันจะเกิดอะไรขึ้น
สังคมอาจจะวุ่นวายค่ะแบบว่าแตกแยกกันไม่ได้ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เอาหลักธรรมมาใช้อย่างเงี้ยค่ะ วัยรุ่นอาจจะแบบทะเลถลาย ทำอะไรเกินวัยของตัวเอง
14ครับ จะ 14
14 อยู่ม
ม.2ครับ
แล้วเราเริ่มสนใจเรียนพุทธศาสนาตั้งแต่ตอนไหนอ่ะ
ก็ตั้งแต่ป.5 ครับ
ป.5 ทำไมถึงอยากเรียนนะคะ
มันสนุกครับ
สนุกสนุกยังไงอะคะ
ก็ แบบ ไม่เกเรอะไรเงี้ยก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
แม่บอก
การใช้ศาสนามาช่วยแก้ไขปัญหาชีวิต เพราะคนเราไม่ว่าจะอยู่ในช่วงวัยใดล้วนต้องเผชิญหน้ากับปัญหาที่แตกต่างกันไปค่ะ กรมการศาสนาโดยกระทรวงวัฒนธรรมไม่ได้ตั้งใจแค่จะใช้ศาสนาพุทธเพียงศาสนาเดียว แต่ต้องการร่วมมือและบูรณาการทุกศาสนามาช่วยจรรโลงสังคมค่ะ
เยาวชนคือจุดสำคัญเลยค่ะ ตรงนี้เรามีกิจกรรมอะไรคะที่ลงไปถึงเยาวชนในการสนับสนุนในด้านศาสนาต่างๆอะค่ะ
ในส่วนของ เยาวชนที่จะให้เกิดความเข้าใจระหว่างศาสนาเนี่ยเราก็จะมีโครงการเรื่อง ศาสนิกสัมพันธ์ระดับเยาวชนก็จะมีค่ายเยาวชน นะครับแล้วก็เยาวชนเนี่ยก็จะมาอยู่ร่วมกันแล้วก็จะไป ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆร่วมกันแล้วก็มีการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักธรรมของแต่ละศาสนาเรียนรู้พิธีกรรมของแต่ละศาสนาเพื่อให้ระดับเยาวชนเนี่ยมีความเข้าใจแล้วก็
ค่ะ
มีเหมือนกับว่า สามารถที่จะอยู่ร่วมกันบนความหลากหลายนี้ได้อย่างเข้าอกเข้าใจกัน
ค่ะ
นะครับและที่สองเนี่ยในส่วนของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ต้องบอกว่าในระดับเด็กเยาวชนเนี่ยเราก็มีโครงการเช่นครูพระสอนศีลธรรมนะครับแล้วก็นี่ครูพระสอนศีลธรรมนี่ก็จะสอนตามโรงเรียนต่างๆมีการอบรมให้ความรู้แก่ครูพระต่างๆที่ไปสอนในโรงเรียนอันนี้ก็จะร่วมมือกับมหาจุฬาลงกรณ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีโครงการที่ของกระทรวงวัฒนธรรมทำนี่ก็คือศูนย์พระพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะครับก็จะมีศูนย์เหล่านี้ทั่วประเทศ
ค่ะ
2,400 กว่าศูนย์ด้วยกัน
อย่างที่รัฐมนตรีบอกนะคะศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ตรงนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยค่ะเพราะว่ารวมทั้งบ้านวัดโรงเรียนหรือที่เรียกว่าบวรนะคะ
อันนี้ก็เป็นอะไรที่ ในศูนย์ ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์เนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ที่วัดนะครับแล้วก็จะเป็นวัดที่เวลาเด็กไปเรียนเนี่ยเขาก็จะไปเรียนวัดใกล้บ้าน
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ ทางกรมการศาสนานี่ก็ ต้องการให้มีความเชื่อมโยง
ค่ะ
อย่างที่คำว่าบวรที่เรามักจะพูดกันเนี่ยก็คือบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยก็ต้องมีความเชื่อมโยงกันก็คือ
ค่ะ
การที่เด็กจะเข้าถึงพระพุทธศาสนาเนี่ยก็คงไม่ใช่อาศัยแต่วัดอย่างเดียวพ่อแม่ก็ต้องพาเด็กมาวัดใช่ไหมฮะความเชื่อมโยงกันแล้วก็
อืม ค่ะ
โรงเรียนเนี่ยก็ต้องเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้กับเด็กและเยาวชนด้วยเพราะฉะนั้นครูที่อยู่ในโรงเรียนก็จะมีบทบาทในเรื่องของการส่งเสริมการเรียนการสอนให้เด็กเนี่ยมีความเข้าใจ
ค่ะ
พระพุทธศาสนาโดยแก่นแท้ไม่ใช่แบบผิวเผิน
สุดท้ายค่ะรัฐมนตรีค่ะเด็กและเยาวชนดูอยู่ รัฐมนตรีมีอะไรจะเสริมในจุดนี้ไหมคะ
จริงๆแล้ววันนี้คือวันสำคัญทางพุทธศาสนานะวันอาสาฬหบูชาใช่ไหมรัฐบาลก็รณรงค์ให้คนไทยเด็กเยาวชนเนี่ยเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่แม้ว่าหากเมื่อเช้าเนี่ยก็ยังไม่มีโอกาสไปทำบุญตักบาตรอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่ำนี้ก็จะมีเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
การเวียนเทียนเพราะฉะนั้นใกล้วัดไหนไปวัดนั้นแต่ที่สำคัญก็คือทุกศาสนาเนี่ยล้วนสอนให้คนเป็นคนดีสอนให้มนุษย์เนี่ยมีสติแล้วก็มี สัมปชัญญะนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยครับเด็กเยาวชนแม้แต่เราเนี่ยกว่าจะเจริญเติบโตมาเนี่ยมันก็ต้องเจอวิกฤตต่างๆในชีวิตซึ่งหลักธรรมเหล่านี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถเข้าไปแก้วิกฤตของแต่ละคนได้นะครับเพราะว่าศาสนาทุกศาสนาเนี่ยสอนให้คนมีสติแล้วก็รู้คิดแล้วก็มีเหตุและผลเพราะฉะนั้นหากเด็กเยาวชนเนี่ยได้ผ่านวิกฤตต่างๆในชีวิตแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างสง่างามแล้วก็แก้ไขปัญหา ซึ่งก็ต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยมันในช่วงชีวิตเราไม่ได้เจอวิกฤตเพียงครั้งเดียวอาจจะเจอหลายครั้งอาจจะเจอที่หนักขึ้น
ค่ะ
หลักศาสนาเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยสิ่งเหล่านี้แล้วก็ศาสนาทุกศาสนาเนี่ยก็จะสอนคนเนี่ยไม่ให้ตั้งอยู่ในความประมาทนี่ก็เป็นเรื่องที่จะเป็นประโยชน์กับเด็กเยาวชนในอนาคต
ค่ะ ศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี วันนี้อาจสรุปได้นะคะว่า การที่เราสนับสนุนส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเข้ามาเรียนธรรมะ ก็เพื่อที่จะให้เขาเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ว่าจะเดินไปในทิศทางไหนของชีวิต และที่สำคัญนะคะ หลักธรรมของศาสนาเป็นเครื่องช่วยเตือนสติได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ให้หันกลับมาทบทวนและยับยั้งชั่งใจได้มากขึ้น วันนี้เดินหน้าประเทศไทยหมดเวลาลงแล้วค่ะ ดิฉันอรวรรณ เผือกไทยสงฆ์ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุก